กินน้ำพริกของกานิกานะ มัน กินเข้าไปยังไม่ทันกลืนเลยมันแทบจะขย้อนออกมาเลยจ้ะ
ทำไมล่ะคะ
มันเหมือนกับเหมือนมีตัวแมลงอะไรที่สกปรกที่มีกลิ่นเหม็นปนไปด้วยก็ไม่รู้จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วข้ามเรื่องนี้ไปเถอะค่ะพูดแล้วแก้วก็จะอาเจียนด้วยอีกคนนึง
ฉันจะอ้วกเลยจ้ะ
แล้วถ้าถามเรื่องสุดท้ายคุณนุกูลจะว่าไหมคะ
เรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
ขยันถามซะด้วย
แก้วอยากจะถามว่า ระหว่างคุณนายกันนิกา กับแก้ว คุณนุกูลรักใครมากกว่ากันคะ
โถ
ถามต้องถามอะไรสิคิด จะรักใครมากกว่านี่สวยรวยเพราะเขามีคอนเซ็ปต์สวยและรวยมากเพราะฉะนั้นจะต้องรักฉันกันนิกาแน่นอน
แก้วเข้าใจถามนะจ๊ะ แก้วฟังไว้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและไม่ว่าแก้วจะถามอีกกี่ครั้งพี่ก็จะตอบเหมือนเดิมหัวใจของพี่อยู่ที่แก้วเพราะว่าพี่รักแก้วคนเดียวจ้ะ
จริงๆนะคะ ตายแล้ว นี่เสียงคุณนายกันนิกา คุณนุกูลอยู่ไม่ได้แล้วค่ะคุณนุกูลต้องออกท้ายห้องมีประตูอยู่คุณนุกูลไปก่อนเดี๋ยวแก้วจะรับว่าคุณนาย
แก้ว
คุณนาย คุณนายหา
หาผัวกูมาซ่อนไว้ที่ไหนอยู่ไหน
คุณนายหาอะไรคะ
หาผัวกูไง
หมายถึง
แม่ทำกูไง
แม่ทัพนุกูลจะมาทำไมที่ห้องของแก้วล่ะคะคุณนายไม่ไปหาที่อื่นล่ะคะ
นายคิดว่ากูไม่รู้ละสินี่ เมื่อกี้กูแอบฟังหมดแล้วทั้งเรื่องแมงสาบแมงดาทั้งเรื่องกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นมีหนำซ้ำยังเรื่องที่รักมึงอีก
คุณนายหูฝาดแล้วค่ะไม่มีใครอยู่ในห้องแก้วแก้วกำลังจะหลับแต่บังเอิญเปิดทีวีไว้มันคงเป็นละครที่เขาคุยกันนะคะคุณนุกูลไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ
มึงหลอกกูเหรอ
แก้วไม่ได้หลอกคุณนายนะคะ
กูถามว่าแม่ทัพนกกูลอยู่ไหน
แก้วไม่รู้จริงๆค่ะ
แม่ทัพนกกูลอยู่ไหน
แม่ทัพนุกูลไม่ได้มาที่นี่ค่ะ
ไม่ได้มาอย่างนั้นเหรอ เป็นไง ทีเนี้ยมึงจะเปะปากบอกกูได้หรือยังให้อีแก้วว่ามึงเอาผัวกูไปซ่อนไว้ที่ไหน
คุณนายคะ เรื่องแค่นี้ทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย แก้วบอกแล้วว่าแก้วไม่ได้โกหกคุณนายคุณนุกูลไม่ได้อยู่ในห้องนี้หรอกค่ะ
ก็คนใช้อย่างมึงมันหนังหนาไง กูตบมึงไปมึงรู้สึกบ้างหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ แต่กูจะถามมึงเป็นครั้งสุดท้าย มึงเอาผัวกูไปไว้ที่ไหน
ให้คุณนายถามแก้วอีกกี่ร้อยครั้งพันครั้งแก้วก็ยืนยันคำเดิมว่าคุณนุกูลไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
ได้อีแก้วมึงลองดีกับกูมา ขนาดมือกูยังเจ็บถ้าหน้ามึงไม่เจ็บก็ให้มันรู้ไปสิ ว่าไง
คุณนายคะ คุณนายอย่ามาเสียเวลากับคนใช้อย่างแก้วเลยค่ะคุณนุกูลไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆคุณนายจะตบตีแก้วกี่ครั้งแก้วก็ยืนยันว่าคุณนุกูลไม่ได้มาที่นี่ค่ะ
แต่กูได้ยินเสียงผัวกูอยู่ที่นี่
มันเป็นเพียงเสียงโทรทัศน์เท่านั้นค่ะ
เสียงโทรทัศน์มึงหลอกกูอีกแล้ว อะไร
คุณนาย ความอดทนคนมันมีขีดจำกัด
ปล่อย
คุณนายอย่าคิดว่าแก้วเป็นแค่คนใช้ต่ำต้อยกว่าจะเหยียบลงดินยังไงก็ทำได้ใช่ไหมคะแม่หากใครอยากให้หนูตบปรบมือ
ปบ ยัง
ถ้าอย่างนั้น
ตัวไหม ตัวไหม
แก้วจะทำให้แม่เขาได้ชื่นใจว่าคนอย่างคุณนายจะต้องโดนมือแก้ว
ปล่อย อีแก้ว มึงกล้าดียังไงมาตบหน้ากูเพราะเพียงแค่มึงเป็นแค่คนใช้เท่านั้นมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะทำกับกูแบบนี้
ทำไมแก้วจะไม่มีสิทธิ์
ทำไม
แก้วมีสิทธิ์ที่จะทำคุณนายได้เพราะว่าหนึ่งแก้วก็คือเมียและกำลังตั้งท้องกับคุณนุกูล
มึงว่าอะไรนะ
แก้วลืมคำสาบานที่ให้ไว้กับพ่อของแม่ทัพโนกูลถ้ามาดแม้นบอกเรื่องนี้กับใคร เด็กในท้องของแก้วจะต้องออกมาเป็นบ้าเป็นใบ้ครับท่านผู้ชม
ไม่จริง ไม่จริง แก ที่มึงพูดมามันไม่จริงไม่จริง